เดี๋ยว <coughs> หมอดูนี่ตกลงนี่ วันศุกร์วันเสาร์นี่มันมีความสำคัญจั่งใด
โอ้
<coughs>
อันวันศุกร์นี่ เป็นห่วงคนอื่นหลายจนเป็นทุกข์ อันอาศัยบ่ได้ เป็นผู้นำบ่ได้
เป็นห่วงคนอื่นหลาย
กว่าตัวเอง ห่วงคนอื่นหลายกว่าตัวเองวันศุกร์
อ๋อ
วันเสาร์นี่ มึงเว้าดีมากูก็ดีไป เว้าบ่ดีกูก็บ่งึด วันเสาร์วันอาทิตย์นี่แจ่มใส จั่งใดก็ได้ บ่ซีเรียส วันจันทร์นี่ก็ แบบว่าก็ เว้าเรื่อยเฉยไปซื่อๆน่ะเอาใจไปเบิดอันใดตีอื่นเนาะตีอื่นเนาะไปเบิด วันอังคารนี่ แล้วแต่มึง มึงอยากมึงก็กินมึงอยากรวยมึงก็เฮ็ดมึงบ่อยากรวยมึงขี้คร้านก็ตามสร้างมึงมึงยืมกูจังให้บ่ยืมกูก็บ่ให้ ให้แล้วมึงต้องคืนบ่คืนกูก็บ่มักมึงอีกอะแน่เป็นจั่งซั้น วันอังคารเป็นจั่งซั้นเจ้า วันพฤหัสก็
เนี่ย
โอ้ยเว้าง่ายฟังยาก อยากได้อยากดี แต่บ่สู้ชีวิต
บ่สู้ชีวิตติ
บ่สู้ชีวิต
บ่แบบเขาเรียกหยัง
อยากอายละ
บ่
วันพฤหัสน่ะ อยากได้ไปเอาให้กูแน่
อืม
อยากกิน อันไปจับมาให้กูแน่กูอยากอาย เพราะกูอยาก อันซื้ออันนี้ อัน กูยืมเงินแน่ จั่งซี้เฒ่า
ครับ
วันพฤหัส
อืม
ก็ดีที่สุดแต่วันอาทิตย์
แต่มันต้องเบิ่งประกอบกับชื่ออีกติคือเก่าหั่นติ
เบิ่งประกอบชื่อ เบิ่งประกอบชื่อ
เบิ่งชื่อเบิ่งประกอบกับโหงวเฮ้งอีกคือเก่าว่าติ
จั่งสมมุติน่ะดูใกล้ๆเจ้าของน่ะจั่งบักหลาเนี่ย
ครับ
ชื่อเบญจมันน่ะ
ครับ
ตัวเบญนี่อยากอายอยากรวยอยากดี ตัวจะนี่ฉลาด ตัวมันนี่บ่ยอม หาแต่เรื่องจับผิด แล้วก็บ่เชื่อคนอื่น แล้วก็ลิฐิ เนี่ยเอาใกล้ๆเนี่ย
ครับวันอาทิตย์เด้ผมเกิดวันอาทิตย์เด้ ที่แรกแม่บอกว่าเป็นคนง่ายๆผมเกิดวันอาทิตย์เด้
นั่นละ นั่นละมันประกอบกับตัวบักหลาซื่อๆเลยเป็นคนบ่ซัง คันถ้าว่าสิซังลงท้ายเด้บัดน่ะมึงนี่ซังเขาก่อนน่ะตัวมันน่ะ
อืม
ตัวพ่อใหญ่มันน่ะ
อืม
ซังเขาก่อนเด้จับผิดเขาก่อนเด้ เอาเปรียบมึงบ่ได้ดอกคันมึงบ่ฮักคือบ่เว้านำเลย
ครับ
บาดนี้อันอีหลามึงเด้บัดอีหลามึงอันวันหยัง
อีหล่าเด้
อันข้าวปุ้นแหมวันหยัง
วันพฤหัสไงวันพฤหัสไง
โอ้ปานนั้นติ
อืม
โตโตโต ค่อยเว้านำเด้อเว้ายากๆเด้ เว้าบ่ถูกใจก็บ่เว้านำ
เว้า เว้าบ่ถูกใจก็ไม่แก่นี่ฟาดเอารถน่ะ
โอ้ยบ่ได้
อืมบ่
ต้องมีเหตุผล บ่มีเหตุผลเครียดหลาย
อืม
อืม อันแล้วเดือนหยัง
บ่ เดือนหยังเดือน อิหยังวะสิงหา
สิงหานี่มัน
เออเดือน8
เดือน8
อืม
โอ้ยบ่ขี้ถี่ เดือน8บ่ขี้ถี่ติล่ะ ใช้เงินเปลียง
มันเกี่ยวหยังกันมันเกี่ยวหยังกันกับเดือน
โอ้โอ้ยอย่าว่าเด้อ
เอาแล้ว บ่ จังซี่มันสิ ก็เบิ่งได้อีก12เดือนซั่นเนาะบัดนี้แหม
เอาก็ได้ประกอบกันซุแนวซุอย่างหลัว
อ่า
หมอดูเก่งๆนี่เขาเบิ่งแต่หัวจดตีนเบิ่งแต่ตีนจดหัวหลัว เดือน8นี่บ่ขี้ถี่ บ่เอาเปรียบ เดือน9นี่ก็เจ้าชู้ เดือน10ก็แบบว่าจังใดก็ได้ เนี่ย
11เด้อ
เป็นซั่นที่เท่าเป็นน้ำเดือนนี่กันเด้
11เด้อ
บักลาเดือน11นี่
บ่ลูกเจ้าของแท้ๆยังจำบ่ได้นะ
จำบ่ได้บักลาเดือนหยัง
เดือนกุมภาโอ้ลูกเจ้าของแท้ๆจำบ่ได้นะ
เดือน3อ่ะ
เดือนกุมภาเดือน2ดิ
ฮะ
เดือน2ดิเดือนมกรากุมภาดิ
มกรากุมภา
เออ
เออ เดือนดีโลกล่ะ
โอ้ลูกชายเจ้าของก็ต้องว่าดีคือเก่าล่ะหมอดูบอกว่าจังได๋
เดือน เอาก็ดีเนาะเดือน
เอาแล้วมาย่องลูกเจ้าของนี่ย่องผู้ใด
บ่ เดือนอ้ายก็ดีเดือนนี้ก็ดีเดือน3ก็ดีเดือน4ก็ดี เดือน5บ่ดี เดือน6ก็ลำบาก
เอาคือว่าซั่นล่ะมันแรงติ
<laughs> เดือน6ก็ลำบากเดือน7ก็หากินบ่กุ้มปากกุ้มท้อง
ว้าย
เดือน8ก็บ่ขี้ถี่ คือดื้อจากอยากเขายืมเงินคนยากคันตรงนี้ยืมง่ายคันยืมของเขาเราได้ให้พร้อมเจ้าจังให้ นั่น
อืม
มันก็ดูประกอบชุแนวเนาะสมุดดูหมอเขาให้อ่านอยู่เนาะ
อืมจ้ะ